สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเทเลทอบบี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐิกาเหล่าจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรัญญาสุภสังโสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิชยดาภูมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศศิวิมลธรรมนาค่ะ
1. ปัญหาโรงเรียนรัฐขาดแคลนครูบุคลากรในสาขาสำคัญระดับประถม ประเภทของปัญหาด้านสังคม ผลกระทบทางบวก 1. อาชีพมั่นคง 2. มีกองทุนบำเหน็จบำนาญหลังเกษียณอายุราชการ 3. ได้รับสิทธิรักษาพยาบาลและทันตกรรมครอบคลุมไปถึงบุตร บิดามารดา และคู่สมรส 4. เวลาทำงานชัดเจน 6 โมงถึง 4 โมงครึ่ง หากเป็นเวรนอกโรงเรียนควรมาให้ไวกว่าปกติ 5. มีเงินพิเศษหากทำผลงานเพื่อรับตำแหน่งวิทยาฐานะ อาทิ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เป็นต้น
ผลกระทบด้านลบนะคะ 1. พัฒนากระบวนการเรียนการสอนให้เด็กน้อยลงเพราะสอนแบบคละวิชา 2. สอนเยอะแต่ได้เงินเดือนน้อย 3. ถึงแม้หยุดเสาร์อาทิตย์แต่มีบางโอกาสที่จะต้องไปอบรมนอกสถานที่ 4. ระบบไม่เอื้ออำนวยในการพัฒนาตนเอง 5. ไม่มีงบสนับสนุนในการเรียนการสอน ต้องออกเงินด้วยตัวเอง วิธีการสำรวจนะคะคือจากเอกสารตำราและฐานข้อมูล
ตารางบันทึกผลข้อมูลจากการสำรวจนะคะ What การขาดแคลนครูสาขาสำคัญในโรงเรียนประถมค่ะ Who ปัญหานี้เกี่ยวกับบุคลากรครูค่ะ Why โรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนน้อยทำให้จัดสรรงบประมาณน้อยค่ะ When ปัญหาด้านการศึกษาเป็นมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ Where ปัญหานี้เกี่ยวกับโรงเรียนรัฐบาลค่ะ How การแก้ไขปัญหานะคะ จัดสรรเงินเดือนและค่าตอบแทนบุคลากรครูให้เหมาะสมใหม่ค่ะ
แนวคิดการแก้ไขปัญหาจัดสรรเงินเดือน และค่าตอบแทนครูบุคลากรใหม่ค่ะ
นี่คือภาพที่เราไปสำรวจมาค่ะ จากเว็บไซต์ต่างๆ
ปัญหาฝนตกภายในโรงเรียน ประเภทของปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลกระทบทางบวกทำให้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้บ่อย 2. ทำให้บรรยากาศดีเย็นสบาย 3. เพิ่มความชุ่มชื้นภายในดินและอากาศ 4. ลดปัญหาภัยแล้ง 5. ธรรมชาติเขียวขจีค่ะ
ผลกระทบด้านลบนะคะ 1. ปัญหาน้ำท่วมขัง 2. ไฟลัดวงจร 3. ต้นไม้โค่น 4. ปัญหาตะไคร่น้ำบนพื้นคอนกรีตอาจทำให้เด็กนักเรียนเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ 5. ฝ้ารั่ว วิธีการสำรวจนะคะคือจากการสังเกตค่ะ จากตารางบันทึกข้อมูล What ปัญหาน้ำการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ Who ปัญหานี้เกิดขึ้นกับนักเรียนและบุคลากรครู Why การเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศจึงทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างขึ้น แต่ส่วนใหญ่เป็นน้ำท่วม When อยู่ในช่วงระหว่างฤดูหนาวจนถึงฤดูร้อน Where เกิดขึ้นภายในโรงเรียน How ทิ้งขยะให้ลงถังเพื่อที่จะไม่ให้ขยะลงไปอุดตันในท่อระบายน้ำ
แนวคิดหรือเทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหา คือด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เทคโนโลยีที่นำมาใช้นะคะ คือกำแพงกั้นน้ำค่ะ เป็นนวัตกรรมจากสวีเดน เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในเมืองและ พื้นผิวต่างๆค่ะ วิธีการใช้นะคะนำมาเรียงต่อๆกันให้เหมือนกับกำแพงค่ะ สามารถตั้งอยู่บนพื้นได้ด้วยตัวเอง ด้วยแรงกดทับค่ะ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการช่วยติดตั้งค่ะ
นี่จากภาพที่เราไปสำรวจมาค่ะ
ปัญหาขยะล้นถังนะคะ ผลกระทบทางด้านบวก 1 ขยะที่นำมารีไซเคิลใหม่นะคะ ช่วยลดการผลิตขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ 2 ขยะที่นำมารีไซเคิลนะคะ สามารถขายได้ค่ะ 3 การแยกขยะทำให้เรากำจัดขยะได้อย่างถูกวิธีค่ะ 4 ช่วยลดปริมาณขยะได้ค่ะ 5 ช่วยลดพลังงานและทรัพยากรค่ะ
ผลกระทบด้านลบ 1 ขยะเป็นแหล่งอาหารและแหล่งเพาะพันธุ์โรค 2 เป็นบ่อเกิดโรค 3 เป็นบ่อเกิดความรำคาญ 4 เป็นบ่อเกิดมลพิษ ต่อสิ่งแวดล้อม 5 ทำให้ขาดความสง่างาม
สำรวจเราวิธีการสำรวจของเรานะคะก็คือจากการสังเกตค่ะ
ตารางบันทึกข้อมูล What ขยะมีปริมาณมาก Who ทุกคนในโรงเรียนมีส่วนช่วยในการทำให้เกิดขยะล้นถัง Why มีขยะมีปริมาณมากจนเกินไป When การทิ้งขยะเกิดขึ้นทุกช่วงเวลาแต่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นช่วงพักกลางวัน ลบ Where ที่ตั้งขยะบริเวณใกล้โรงอาหาร How หาวิธีการลดปริมาณขยะลง แนวคิดหรือเทคโนโลยีการแก้ไขปัญหา คือการคัดแยกขยะ ไปใช้ประโยชน์ทำให้ขยะลดลง สามารถจัดการขยะภายในบ้าน ลดปัญหาน้ำเน่าเสีย ลดปัญหาน้ำเน่าเสียสภาพแวดล้อมของในชุมชนทำให้คนในชุมชนไม่มีโรคและปลอดจากพาหะนำโรค สีและประเภทถังขยะ ถังขยะสีแดง ขยะมีพิษหรือขยะอันตราย ถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล ถังขยะสีเขียว ขยะมูลฝอยหรือขยะที่สามารถย่อยสลายได้ ขยะสีน้ำเงิน ขยะทั่วไปหรือขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้
นี่จากที่เราไปสำรวจมานะคะ ขยะก็ล้นถังค่ะ ไม่แยกขยะด้วยค่ะ พวกเรากลุ่มเทเลทอบบี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ